ใช่จ้ากันล้นแพมเพิร์สได้นะคะลูกค้าหลายๆท่านซื้อไปใส่นะคะ กับใช้ใส่แทนกางเกงในได้เลยนะคะสามารถกันน้ำได้นะคะล้นออกมาลูกค้าหลายๆท่านใช้แทน ใช้เป็นแบบกันล้นค่ะชอบใส่แบบแพมเพิร์สแบบกระดาษนะคะแต่ก็เอาอันนี้ไปด้วยนะคะเราเพื่อเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะกันล้นได้ ขอบเทปกาวนะคะแน่นแน่นหนามากๆเลยนะคะดูในรูปในภาพนะคะที่เราทำวิดีโอให้เนี่ยจะต้องใช้สองมือในการแกะด้วยซ้ำนะคะ ยังไงก็มีอะไรสอบถามเข้ามากับแอดมินได้เลยนะคะไม่ต้องมีขอบตั้งด้านในสามมิติอะไรนะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดการระคายเคืองสำหรับผู้สูงวัยมากขึ้นนะคะมีตั้งแต่ขนาดของเด็กนะคะเอวตั้งแต่ศูนย์จนถึง ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไปนะคะมีทั้งหมดไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล นะคะสอบถามขนาดราคาโปรโมชั่นของแต่ละรอบได้กับแอดมินได้เลยนะคะ